คลังเนี่ยสูญเสียรายได้จากภาษีไปจากโครงการนี้ 24,000 กว่าล้านบาท เพราะมันไม่เข้าเกณฑ์เป็นสลากพิเศษ สลากพิเศษต่อให้พิเศษยังไงก็จะต้องกินแบ่งไม่ใช่กินรวบ เพราะฉะนั้นมันไม่เข้าเกณฑ์ที่จะไปยกเว้นภาษี เสียโอกาสไป 24,000 กว่าล้านอีก ทั้งหมดนี้อยู่ในคำพิพากษานะครับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองจึงพิพากษาลงโทษจำคุก อดีตนายกทักษิณ2 ปีไม่รอลงอาญา ครับ รู้ทันคดีโกงยังคงเกาะติดอินไซต์การทำงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตของปปช.ครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องอะไร นี่ครับ กระบี่ ปปช.สถานยุทธภพ มือปราบโกงก็คือปปช.ปัจจุบันนี้ระบบการปราบปรามการทุจริต ปปช.สามารถยื่นฟ้องคดีเองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีที่ อัยการเห็นต่างปปช.ฟ้องเองได้ และที่เพิ่มเติมมาก็คือคดีบางประเภทปปช.ยื่นฟ้องตรงไปที่ศาลได้ วันนี้เราจะเจาะลึกไปถึงคดีเหล่านี้กันครับ เพราะเหมือนปปช.ได้ร่ายเพลงกระบี่ปราบโกงเอง ฝีมือฉกาจฉกรรจ์แค่ไหน แล้วเกี่ยวข้องกับนักการเมืองคดีเด็ดๆคดีไหนบ้าง เรามาไล่เรียงดูรายละเอียดกันครับ เริ่มต้น คดีตัวอย่าง ช่วงนี้กำลังฮิตนะก็คือเรื่องของหวย หรือสลาก รัฐบาลปัจจุบันกำลังจะทำสลากแบบใหม่ๆออกมา เรียนรู้ไว้เป็นอุทาหรณ์ครับ ก็คือคดีหวยบนดิน สลาก2ตัว3ตัว คดีนี้ปปช.ฟ้องเองครับ เป็นคดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองพิพากษาแล้ว อดีตนายกทักษิณชินวัตรมีความผิดโทษจำคุก2 ปี นะเพราะว่าสั่งการให้เร่งรีบดำเนินการอย่างเร่งด่วนไม่แก้กฎหมายซะก่อน แล้วลักษณะของหวย2ตัว3ตัวเนี่ย มันเป็นการรับกินรับใช้รับเป็นเจ้ามือ นะพนันขันต่อ แล้วไม่ได้เอารายได้ส่งเข้าแผ่นดินครับ นี่คือโทษจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญา ในรายละเอียดเป็นยังไงทีนี้ กว่าที่ปปช.จะรวบรวมหลักฐานสรุปสำนวนสู้กันไปถึงชั้นศาลเนี่ยนะครับ คือปกติแล้ว สลากกินแบ่งรัฐบาลตามกฎหมาย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นคนออกนั่นน่ะต้องทำตามกฎหมายครับไม่ใช่ทำตามอำเภอใจ เขากำหนดเอาไว้กฎหมายขณะนั้นการจัดสรรรายได้จากการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ต้องเป็นแบบนี้ ขายได้เงินมา100ขายสลากได้เงินมา100 กันไปเป็นเงินรางวัล60 บาทหรือ 60% ตั้งแต่รางวัลที่1ไปจนถึงรางวัลสารพัดรางวัลเนี่ย รวมกันแล้วเป็นเงิน 60% ของยอดขายทั้งหมด แล้วก็ 12% เป็นค่าใช้จ่ายบริหารจัดการ 28% เนื้อเน้นๆส่งเป็นรายได้เข้าแผ่นดินครับ จากรายได้ทั้งหมด100นี่คือกฎหมายสลากกินแบ่งรัฐบาล ทำแบบนี้ เป็นอื่นไม่ได้เขาถึงเรียกว่าสลากกินแบ่ง กินนำส่งหลวงแบ่งเป็นเงินรางวัล <laughs> สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีวันขาดทุน นะเพราะว่ายังไงก็จ่ายรางวัลเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ส่งรายได้เข้าแผ่นดินยังไงก็มีค่าดำเนินการ เห็นไหม สลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ปรากฏว่าหวย2ตัว3ตัวหรือว่าหวยบนดินยุคอดีตนายกทักษิณไปทำอีท่าไหน ก็ไปเร่งรัดสั่งการจนกระทั่งบอร์ดกองสลาก เห็นชอบเสนอเข้ามา การจัดสรรรายได้จากหวยบนดินมันไม่เหมือนสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยครับ โดยที่ยังไม่แก้กฎหมายไง แต่ออกเป็นสลากพิเศษมา2ตัว3ตัว แบ่งยังไง นะ 20% นะเอาไปเป็นเรื่องภาษีการพนันค่าใช้จ่ายสำนักงานสลากนะแล้วก็ส่วนลดของผู้แทนจำหน่าย ใน 15% นะของ 20% เนี่ย ให้กสท.ด้วย ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย ตำรวจยุคนั้นเลยชอบไง นี่ครับ ในยุครัฐบาลคุณทักษิณตอนนั้น 20% ค่าบริหาร ใน 20 นี่ก็แบ่งออกไป เห็นไหมฮะ แล้วอีก 80% ที่เหลือล่ะ เป็นเงินรางวัล นะเพราะมีรางวัล2ตัว3ตัว รางวัลพิเศษอีกแล้วถ้าเหลือ เอาไปจัดสรรเป็นรายได้คืนสู่สังคม ก็คือโครงการหน่วยงานต่างๆขอมาครับ เห็นไหมตั้ง 80% ส่วนใหญ่เลยนะเพราะฉะนั้นยุคนั้น หน่วยงานต่างๆก็จะทำโครงการขอไป นะแต่ก็ยังเหลือเงินอีกเยอะครับ แล้วมันไม่เป็นไปตามกฎหมายไง ถ้ากลับไปดูกฎหมายเมื่อสักครู่ เขาบอกว่าต้องส่งรายได้เข้าแผ่นดิน 28% นะเห็นไหมเนี่ย 28% แต่ไอ้สลาก เลขท้าย2ตัว3ตัวหวยบนดินน่ะ ไม่ได้มีส่วนที่บอกว่า นะส่งเป็นรายได้เข้าแผ่นดิน 28% ไม่มีเลย อันนี้แหละปมใหญ่สุดฮะที่ป.ป.ช. ตรวจสอบ นะสรุปสำนวนแล้วได้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมมาอีกเยอะเลยข้อเท็จจริงอะไรที่เจอ หลายท่านยังไม่ทราบครับ หวยบนดิน2ตัว3ตัวยุคนั้น งวด1สิงหาปี46จนถึง16พฤศจิกายนปี49ยุครัฐบาลคุณทักษิณกี่งวดล่ะ แล้วได้เงินมาทั้งหมด นะ 123,000 กว่าล้านบาท กินมาจากชาวบ้านพูดง่ายๆ120,000 กว่าล้าน นะหวย2ตัว3ตัวเป็นแบบนี้ถ้าจำกันได้ตอนนั้น ใช่ไหมอยากจะซื้อ2ตัว3ตัวก็ติ๊กเอาติ๊กเอาติ๊กเอา มันก็เหมือนรัฐบาลเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินน่ะ บางงวดมีโอกาสขาดทุนน่ะ แล้วจ่ายเงินรางวัลไปเท่าไหร่ จ่ายไป 69,000 ล้าน ตลอดเวลาที่ทำนะ จ่ายเงินรางวัลไป 69,000 กว่าล้าน แล้ว จ่ายเงินให้กับหน่วยงานต่างๆที่ทำโครงการขอรับการสนับสนุนมาเท่าไหร่ปีงบประมาณ47 2,400 ล้าน ปีงบประมาณ48 5,800 ล้าน ปีงบประมาณ49 5,000 กว่าล้าน เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น จ่ายเป็นเงินรางวัลก็แล้ว จ่ายให้หน่วยงานรัฐก็แล้วบวกไปสิเท่าไหร่บวกไปสิ เหลือเงินอีกบานเบอะเลย เห็นไหมเหลืออีกบานเบอะเลย เกือบแสนล้าน เงินไปไหน ไม่ได้นำส่งเป็นรายได้เข้าแผ่นดินนะครับเงินไปไหน บางส่วนเอาไปทำ ทุนการศึกษา แต่ส่วนที่ทำทุนการศึกษายังไงก็ไม่ถึงหมื่นล้าน 20,000 ล้านไม่ถึง แล้วที่เหลือล่ะอีกหลายหมื่นล้านไปไหน ยังไม่มีคำตอบจนถึงบัดนี้สตง.ก็ไม่รายงาน ไม่ได้มีการรายงานให้สตง.ตรวจสอบได้ แต่เพราะฉะนั้นนี่คือหวยบนดินในยุคนั้น แล้วถัดไปทีนี้รู้หรือเปล่าว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องขาดทุนนะ ตอนนั้นเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มีมติให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขอเบิกเงินเกินบัญชี จากออมสิน เอามาเป็นหน้าตัก 20,000 ล้านบาทเอาไว้สำรองกรณีเผื่อเสีย เผื่องวดนั้นมีคนซื้อถูกรางวัล เยอะกว่าเงินที่ได้มาจากการขาย ก็คือ รู้อยู่แล้วว่ามีโอกาสขาดทุนน่ะ เห็นนะ แล้วมันก็เจ๊ง7 งวดท่านผู้ชมฮะ ช่วงหวยบนดินน่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นเจ้ามือเจ๊ง7 งวด 1,668 ล้าน รวม7 งวดที่เจ๊งนะครับแต่ส่วนใหญ่กำไรส่วนใหญ่กินชาวบ้านแต่บางงวดเนี่ยชาวบ้านแม่นกว่า นะ จ่ายเงิน ขาดทุนออกไป 1,600 กว่าล้าน เฉพาะ7 งวดที่เจ๊งน่ะ จ่ายเงินรางวัลมากกว่ารายได้ คำว่าเจ๊งในงวดนั้นๆแต่ภาพใหญ่ภาพรวมกินนะ แสนกว่าล้านรวมทั้งหมดอ่ะแล้วจ่ายเงินรางวัลรวมออกไปเนี่ยแค่ 60,000 กว่าล้าน จ่ายให้กับหน่วยงานรัฐที่ขอมานะไม่ถึงหมื่นล้าน เป็นทุนการศึกษาแต่ละ อำเภอที่ขอเข้ามา ก็ไม่ถึงหมื่นล้าน เงินที่เหลือไปไหน ประเด็นถัดไปของโครงการหวยบนดินทีนี้ นี่ฮะ ยังมีเงินนับแสนล้านไม่ได้ส่งเป็นรายได้แผ่นดินไม่ปรากฏค่าใช้จ่ายแต่ละรายการ นี่คือปมสำคัญที่ป.ป.ช.ไปตรวจสอบ สรุปเป็นส่วนหนึ่งในสำนวนแล้วก็ส่งฟ้องศาลฟ้องตรงเลยนะครับคดีนี้ คลังเนี่ยสูญเสียรายได้จากภาษีไปจากโครงการนี้ 24,000 กว่าล้านบาท เพราะมันไม่เข้าเกณฑ์เป็นสลากพิเศษ สลากพิเศษต่อให้พิเศษยังไงก็จะต้องกินแบ่งไม่ใช่กินรวบ เพราะฉะนั้นมันไม่เข้าเกณฑ์ที่จะไปยกเว้นภาษี เสียโอกาสไป 24,000 กว่าล้านอีก ทั้งหมดนี้อยู่ในคำพิพากษานะครับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองจึงพิพากษาลงโทษจำคุก อดีตนายกทักษิณ2 ปีไม่รอลงอาญา ส่วนคนอื่นๆบางท่านโดนจำคุกแต่รอลงอาญา ใช่ไหมนี่คือคดีอีกหนึ่งคดีที่ป.ป.ช.ฟ้องตรง ใช่ไหมกลไกการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ ใหญ่แค่ไหนก็ถูกดำเนินคดีได้ กฎหมายให้อำนาจป.ป.ช.ป.ป.ช.มีหน้าที่และความรับผิดชอบต้องปราบโกง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ